สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นอองลีร่าง109นะครับ ก็ กูลีดเข้าแล้วแต่ขอทำอองลีก่อนนะทุกคน อองลีเนี่ยคือ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าสิ่งที่มากับตัวเขาคือความเร็วนะ แล้วก็ การยิงจบการจบสกอร์ที่มันค่อนข้างคมมากนะครับ ก็ สิ่งที่ต้องทำในการเล่นอองลีนะสำหรับผมนะ หรือว่าถ้าเกิดใครจะฟังคำแนะนำผมนะ เพราะว่าผมอะเล่นอองลีตั้งแต่ร่างแรกจนร่างนี้ แล้วผมเห็นว่าทุกร่างเนี่ย มันเหมือนกันหมดอะ AI มันเหมือนกันหมดจริงๆนะครับ คือ คุณแค่ต้อง สับแล้วก็วิ่งให้ไว แล้วก็กดท่าติดตัวมันเนี่ยก็คือรูเล็ตหรือว่า Zidane turn นะครับ แค่นี้สูตรสำเร็จ คือผมกดแล้วก็ปั่น ยิงเท้าซ้ายอองลีก็เล่นได้นะครับ เอาจริงๆเท้าซ้ายถ้าเกิดเป็นลูกวอลเล่อะไรเงี้ยอองลีเล่นได้นะครับ ผมให้นิยามอองลีนะว่าเป็น ขวา 5 ซ้าย 4.5 สำหรับผมนะ ก็ ไม่มีอะไรมากครับอองลีถ้าเกิดใครจับก็รู้นะ คนเปิดได้ก็ผมก็แนะนำให้เก็บไว้ใช้นะครับ คือถ้าถามว่าปีกซ้ายที่เก่งๆอ่ะ ในเกมมันมีอะไรบ้างอ่ะมันก็มี อองลีนะ เวลาร่างใหม่เข้ามันก็จะเป็น tier top tier นะครับ แล้วก็มันจะมีซอนฮึงมิน มี ชิโนล่า แล้วก็ บางร่างถ้ามันมีนิโก้วิลเลียมนิโก้วิลเลียมก็จะติดนะครับ เพราะว่านิโก้วิลเลียมก็เป็นปีกที่ถนัดสองเท้านะ ก็ อองลีถึงจะถนัดแค่เท้าขวา แต่เท้าซ้าย มันก็เล่นได้นะครับ คือ เอาไงดีผมรู้สึกว่าอองลีอ่ะเล่นสนุกกว่าพวกซอนฮึงมินอีกนะ ถ้าถามผมนะ ในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ คืออองลีเนี่ยมันเร็วมากมันเร็วแบบเรากดไอ้ skill สับอะ แล้วเราก็วิ่งวิ่งไปแบบทื่อๆเลย มันวิ่งแซงได้นะครับ ถ้าเกิด speed ต้นเราวิ่งแซงมาแล้วอะคือปลายอะ ไม่มีใครตามทันเลยนะ แล้วผมอะก็จะใช้เป็นแบบว่า sprint มาแล้วก็กด Zidane turn ยิงไปง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ skill เสริมนะที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือไอ lane change อ่ะไอ เรียกอะไร double touch หรอเออ นั่นแหละ คือแนะนำนะครับ แต่ว่าเนี่ยคือถ้าเกิดใช้หลักๆก็จะมีอยู่ 2 skill นี้นะครับ ถ้าเล่นอองลีแล้วก็ใน Manager Mode ผม คือเก่งมาก ยกนิ้วให้เลย แต่ว่า มันจะมีอีกตำแหน่งรองของมันเนอะมันจะเป็นกองหน้าใช่ไหมครับอองลีผมแนะนำว่า ยืนกองหน้าโหดโหดกว่ายืนปีกนะ ถ้าเกิด Manager Mode นะครับ ใครที่เล่นแผน มีปีกอะ แล้วกองหน้าคุณไม่ใช่ร่าง top tier ก็เปลี่ยนเป็นอองลีได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับอองลี ฝาก Subscribe ให้กันด้วยนะครับ